ว จึงสั่งเสียกับนางผมหอมเป็นครั้งสุดท้าย
ตัวพ่อไม่มีสมบัติอันใดจะให้เจ้า นอกจากงาทั้งสองข้างนี้หากเจ้าไปเจอแม่น้ำให้เจ้านำงาข้างขวาโยนลงไป มันจะกลายเป็นเรือส่วนงาข้างซ้ายโยนลงไป มันจะกลายเป็นไม้พาย
สิ้นคำนั้นพญาช้างป่าก็ขาดใจตายอย่างน่าเวทนา นางผมหอมร่ำไห้ปานจะขาดใจเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของบิดา นางตัดงาทั้งสองข้างตามคำสั่งเสีย และออกเดินทางพร้อมสามีและลูกๆทันที เมื่อมาถึงริมแม่น้ำ นางผมหอมโยนงาทั้งสองข้างของบิดาลงไปในน้ำ ทันใดนั้นเอง งาข้างขวาก็กลายเป็นเรือ ส่วนงาข้างซ้ายก็กลายเป็นไม้ไผ่ตามที่พ่อกล่าวไว้ ทั้งหมดจึงลงเรือเพื่อเดินทางต่อ ระหว่างการเดินทางในแม่น้ำอันเงียบสงบ ผีพรายนางหนึ่ง ผู้มีจิตปฏิพัทธ์ในรูปโฉมของพระโอรส ได้แปลงกายเป็นดอกบัวงาม ลอยตามเรือของนางผมหอมมาอย่างเงียบๆ ลูกๆของนางผมหอมเห็นดอกบัวสีสวย ก็ร้องให้อยากได้ และอ้อนวอนให้ผู้เป็นแม่เก็บมาให้ เมื่อดอกบัวลอยเข้ามาใกล้เรือ นางผมหอมจึงเอื้อมมือไปเด็ดดอกบัว ทันใดนั้นเอง ผีพรายก็คืนร่างเดิม กระชากนางผมหอมตกลงไปในน้ำ แล้วกระโดดขึ้นมาบนเรือ นางผมหอมที่ตกลงไปในน้ำร้องเรียกสามีและลูกๆด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครได้ยิน นางพยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำเข้าฝั่งด้วยความยากลำบาก หัวใจของนางเต็มไปด้วยความระทมทุกข์ จนกระทั่งไปอาศัยอยู่ในป่าอย่างโดดเดี่ยว เมื่อพระโอรสและลูกๆเดินทางกลับถึงวัง ข้าทาสบริวารต่างนำอาหารหวานคาวมาถวาย ผีพรายในร่างนางผมหอม กลับกินแต่ของคาว ไม่แตะต้องของหวาน สร้างความประหลาดใจแก่ข้าหลวงในวังเป็นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไป ผีพรายก็เริ่มสำแดงฤทธิ์เดช ในยามที่อยู่กับลูกๆของนางผมหอม มันจะแปลงกายเป็นภูตผีหลอกหลอนให้เด็กทั้งสองหวาดกลัว เด็กๆเล่าเรื่องนี้ให้พระบิดาฟังหลายครั้ง แต่พระองค์กลับไม่ทรงเชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกทั้งสองเกิดความคิดว่า
คนที่อยู่กับเรานี้คงไม่ใช่แม่ของเรา เราออกไปตามหาแม่ที่แท้จริงกันเถอะ
ลูกสาวนางผมหอมคนพี่กล่าว เด็กทั้งสองจึงแอบออกจากวังกลับเข้าไปในป่า พวกเขาร้องเรียกหาแม่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบนางผมหอมผู้เศร้าหมอง เด็กทั้งสองเล่าเรื่องผีร้ายที่แปลงกายเป็นแม่ของตนให้ฟัง และชวนนางกลับเข้าวัง แต่ด้วยความหวาดกลัว นางผมหอมจึงไม่กล้ากลับไป ลูกๆทั้งสองกลับเข้าไปในวัง เล่าเรื่องที่พบแม่ให้พระบิดาฟัง พระโอรสทรงดีพระทัย แต่ก็ทรงกังวลว่านางผมหอมจะไม่ยอมกลับมา จึงออกอุบายให้ลูกทั้งสองกลับไปหาแม่ก่อน เด็กๆกลับไปหานางผมหอม และคิดหาวิธีที่จะรั้งแม่ไว้ไม่ให้หนีไปอีก จึงบอกนางว่า
แม่จ๋าผมของแม่ยาวมากเลย พวกเราจะช่วยหาเหาและสางผมให้นะ
เมื่อได้โอกาสเด็กทั้งสองก็แอบมัดผมที่ดำยาวของแม่ติดกับต้นไม้ และตะโกนเรียกพ่อ นางผมหอมได้ยินดังนั้นก็ตกใจและพยายาม